เข้าแล้วครับ เข้าเขต เริ่มต้นจากพัทยาเหนือครับ โอ้เดี๋ยวนั้นมันมันเกาะเอิ้นเกาะหยังเกาะล้านติ ไกลๆ ตั้งแต่โควิดบ่ได้มาจักเทื่อ บรรยากาศเริ่มสิคึกคักแล้วเด้อครับ เขต พัทยา เริ่มมีฝรั่งมีนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยคนต่างชาติ แต่ว่ามื้อนี้น้ำ น้ำอยู่ในช่วงน้ำลงนะครับ น้ำบ่ทันขึ้น พู้นพู้น <laughs> อิหยังกำลังเล่นอยู่พู้น พัทยาซิตี้ ครับหม้องนี้เป็น หลักๆที่คนมาเที่ยวล่ะครับ มักเล่นหาดต้องมาทางนี้ มักเดินถนนต้องพู้นขวมไปนี่ Walking Street พัทยาก็คือพัทยาครับ ยังคงความเป็นพัทยา มีวาว มีเก้าอี้ มีเต็นท์ มีสปีดโบ๊ท มีฝรั่งย่างป่าปาย แล้วก็มีเรือประมงให้เห็นอยู่ไกลๆ ก็เริ่มมาแล้วครับพู้นมันสิมีไอ้โตอิหยังก็เอิ้นพารามอเตอร์ มีอิหยังหลายๆอย่างให้เล่น เออ โฟกัสไปที่สองสาว มื้อนี้สาวน้อยอยากสิเล่นน้ำแรง เขียวมาเที่ยวทะเล โอ้ย ได้หยังน้อนี่เนาะ ได้อะไรไปฝากพ่อเดีย ไหนดูซิดูซิ ได้อะไรไปฝากพ่อเดีย อ่า ไปไปคุยกับฝรั่งหน่อย ไปคุยกับฝรั่งหน่อย Hello where you come from เออ แทน คุยกับฝรั่งหน่อย นี่ทางนี้ <laughs> นี่ไง